วันนี้ พาท่านทั้งหลาย มาชม ด้านนอกพระอุโบสถ ที่เห็นไกลๆโน้น ก็เป็นพระตำหนักสี่ฤดู ซึ่งได้รับการย้ายมาจาก วังสุโขทัย ที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เสด็จประทับ หน้าพระอุโบสถ ก็มีหงส์สองตัว เป็นของดั้งเดิม หงส์ที่สวยงาม ส่วนว่า ถัดจากนั้นไปก็เป็นพระอุโบสถ ซึ่งวันก่อนก็ได้พาไปชมศิลปกรรม จิตรกรรมภายในมาแล้ว วันนี้มาดูภายนอก ภายนอกนั้น จะมี ศิลปกรรม เป็นเป็นประติมากรรม ที่งดงามเป็นศิลปะปูนปั้น สร้างขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบูรณะ ปฏิสังขรณ์วัดราชาธิวาสวิหารแห่งนี้ครั้งใหญ่ เมื่อประมาณพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ ยังไม่ทันเสร็จพระองค์ก็เสด็จสวรรคต เมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ แต่ว่าภายนอกนั้นเสร็จเรียบร้อย ฝีมือของ สมเด็จ พระเจ้า สมเด็จพระเจ้า น้องยาเธอ กรมพระ อืมลืมชื่อจะแล้วนะ ก็เป็น พระยานริศรานุวัติวงศ์ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ออกแบบสวยงาม เป็นพระอุโบสถหลังเดียวในโลก ที่ไม่มี ช่อฟ้าใบระกา แต่ว่าตอนหลังนี่ก็มี มีท่านที่มาเห็นแล้วเกิดศรัทธา ขอก๊อปปี้ไป สร้างไว้ในวัดของตน เช่นวัดเขาใหญ่ หรือวัดชมเพชร วนาราม อำเภอศรีชน และที่วัดทรายทองสันตาราม อยู่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช แต่นี่ต้นฉบับนะ นอกจากนั้นก็ยังมี หอประชุมจุฬาลงกรณ์ ก็ใช้ต้นแบบหน้าบัน พระอุโบสถแห่งนี้ แล้วก็มี พระอุโบสถ วัด ชูจิตธรรมาราม ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ก๊อปปี้มาจากที่นี่ แต่ว่าความใหญ่เล็กมันต่างกันนะ ต่างกันที่เรื่องใหญ่เล็ก ขนาดนี้ขนาดมาตรฐาน พระเจ้าอยู่หัวสร้างไว้ เป็นคู่ คู่กับพระอุโบสถวัด เบญจมบพิตร กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงควบคุมออกแบบเหมือนกัน ด้านข้างก็เป็น ถนนสำหรับ เดินเป็นที่เวียนเทียนนะ ก็ว่ามอบให้เท่านี้นะหมดเวลาแล้ว ใครสนใจก็ไปชมได้ทั้งข้างนอกข้างใน เปิดทุกวันนะ สวัสดี